เดินออกมาจากแท่นปรับไฟด้วย
สะเทือนเลย
โอ้
ทหารทั้งหมด ทำความเคารพพลเอก อ้าวจ่าไม่ทำความเคารพอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ก็เขาพลเอก
แล้วไง
แต่จ่ายศน้อยกว่าจ่าต้องทำความเคารพ
อืม
เออน้อยกว่ายังไงล่ะ
ก็เขาพลเอกอะจ่าแค่จ่า
ใช่ ใช่ที่ไหนล่ะ
น้องไง
ไอ้นี่พลทหารทั่วไปแหละแต่มันชื่อเอก
เฮ้ยไอเอกไอเอกไม่มีหูเอ๊ะ
หูหายไปไหนอะจ๊ะ
น่าจะไปลบ
เขาไปลบมา
อ๋อ
แล้วหูออกนะ
ทำสงคราม
แสดงว่า แสดงว่าลืมหูไว้สนามรบ
พลเอก เตรียมรับคำสั่งจากจ่าเข้าใจไหมครับ
ได้ครับ
แต่ก็ได้ยินปกติ
เขา ได้ยินได้ยิน
เฟน อะไร จะไม่ได้กันยังก็ได้อาจารย์กูเลยไม่ได้อะไรอะไรแสนแล้วไม่ได้กินยาไม่ได้ไม่ยังยังไม่ได้เอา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  ปฏิบัติ
แม่งสวดพันยักษ์
ยากเลย ทันด้วย โอ้โห
สุดยอด
เป็นไง
เป๊ะเลย
ขอดูอีกรอบครับ
ขอดูอีกเที่ยวหนึ่ง
ทวนความจำหน่อย
ยาก
เตรียมพร้อมพลทหาร เปลี่ยนยังยังไง อะไรเอวเอว
ละหมาดเปล่าวะ
เขากำลังฝึกอยู่
โอ้ย
โชว์เสียงซะด้วย
อาไป
น่าจะมาเล่นแทนระเบียบ
ปฏิบัติ
ยากว่ะ คุณฟังออกด้วยเหรอ
นับว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่งไม่ได้เห็น ขออีกรอบนะครับ
ขออีกรอบหนึ่ง
จำไม่ได้อะ
พลทหารเตรียมพร้อมเตรียมไม่ได้เธอดูอะไรกัน เอ
สั่น
อเรายังไม่ยัง
ชักสั่น
ยังเล่นเป็นเรื่องๆเลยเนาะอย่างนั้น
ปฏิบัติ
อีกรอบ
ทำไมไม่แรงแล้วล่ะ
น่าจะเมื่อยแล้วล่ะ เอา จ่า
เป็นไง
ผมขออีกรอบได้ไหมแต่ว่าให้ไอเอกเป็นคนสั่งจ่าเป็นคนทำมาครับ
ทำไมอ่ะ
เออ
เอาอยากเห็นจ่า
อ้าวเป็นเกียรติให้กับน้อง
อยากเห็น
ได้
ๆครับจ่า
ทหาร เปรี้ยว
เอ้ยจะมาดู เอ้ยจะมาดู โอ้จะมาดู เอ้ยจะดิ เอ้ยจะดิ ทำสักทีเลย
ไม่ได้สั่งให้ปฏิบัตินี่
เอ้ยจะมาดู เอ้ยจะมาดู เอ้ยจะมาดิ เอ้ยจะมาดิ เอ้ยโกสิตี เอาได้ โซเลเก เย่ โกสิตี บาตาฮี โซเลเก บาตาฮี บาตาฮี บาตาฮี
มาเปลี่ยนหน้าจ่าได้ไงเนี่ยมึงเนี่ย
มันคือภาษาอะไรครับ
และขี่เต็มหน้ากูเลยมึงเนี่ย
ลายเต็มนะ
น้ำลาย
มันบอกบาสทำหน้าที่
อ่า
เออ
โหฟังยาก
ขอเชิญพลเอกไปพักได้เป็นไงการฝึกเป็นตัวอย่างให้ดู
สุดยอดครับ
สุดยอดนะ
ครับ
จ่าสั่งมันเข้าไปดิ
พลเอกเชิญพักได้ อะไรเป็นไรอ่ะ อ๋อไปไป
หมอลำหมอล
เอาอันนี้ยาวยาวยาว
อ้าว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 
โอ้โห ดาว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  ดาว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 โอ้โหพี่เอกเข้ายัง
ำอะไรฮะ
เข้าแล้ว
เข้าไปแล้ว
เป็นไงการฝึกของจ่า
สุดยอดมากครับ
เอางี้เดี๋ยวจ่าเนี่ยจะหาอาสาสมัครหนึ่งคนก้าวมาหนึ่งก้าวเพื่อฝึกเป็นตัวอย่างให้กับเพื่อนดู
ไปไหนมา
เข้าใจไหมครับ
ครับ
เราก็ก้าวถอยหลังหนึ่งก้าวแค่นี้เราก็ไม่ต้องทำด้วย
พลทหารเตรียมพร้อม ขออาสาสมัครหนึ่งรายก้าวมาหนึ่งก้าวปฏิบัติ
สุดยอดเลยไอ้ดุ้ม
เฮ้ยสุดยอด
ใจมึงมันได้ว่ะ
นี่ดีนะ กูหามอีนี่มาด้วย ไม่งั้นต้องฝึกคู่กับมึงแน่เลย
เชิญด้านหน้าพลทหาร
ใจเองได้
ผมเป็นคนกล้าตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ
เป็นทหารไม่ต้องกล้าอย่างนี้แหละ
เชิญจ่าสั่งได้เลย
ชื่ออะไรพ่อหนุ่ม
ดุน ทหารดุนใช่
คนดุ้นคนดุ้น
ผลดุน
เป็นรุ่นดุนนะใช่
เป็นดุนๆนะ
ครับผม
เตรียมรับคำสั่งจากเข้าใจไหมครับ
ไอ้กระอึ้มนี่ใช่สั่งไหมฮะ
ไม่ใช่ไม่ใช่เรียกเสียงเฉย
เกือบจะก้าวแล้วนี่
เอาปฏิบัติ
อีกเที่ยว
ไม่ตั้งใจฟังวะฮะ
ตั้งใจแล้ว
ตั้งใจหน่อยเป็นทหารน่ะเตรียมรับคำสั่งจากจ่า เชียร์นะ
เมื่อกี้เอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะ
ใช่เหรอ
เอ๊ะ
เอ เอ เอานะจะไป วันนี้ไปเยอะกันด้วยนะเอาตัวตัวนี้ใจวันนี้ไปเอาตัวใจ เอาปฏิบัติ
เหมือนเป็นใบ้แล้ว เออสู้เขา
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
โอ้ยเก่งว่ะ
เฮ้ย เฮ้ย
เก่งอ่ะ
เฮ้ย
อ๋อ
สุดยอด
เฮ้ย
นิดเดียวเพื่อน
เฮ้ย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 ไอ้นี่มันรู้เรื่องได้ไงวะเนี่ย
นี่
ว้าว
ยอด
มีท่าใหม่ด้วย
ดีดี
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอาเฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยไม่ลงไม่ลง
เฮ้ยเป็นลมอ่ะ เฮ้ย จ้า ไอ้ไอ้นุ่น
อย่ามุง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 
เฮ้ยมันเป็นลมอ่ะ
อันนี้อันนี้เอ้ยมาปฐมพยาบาลก่อนเร็วอุ้มเพื่อนไปข้างบนมาเร็วมา
ไปไปช่วยอุ้มหน่อย
อุ้มอุ้มอุ้ม อุ้มไปอุ้มกันเลย
เร็วเร็ว เร็ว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 
เร็ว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 
ไอ้นุ่น จ้า
ไปยกไปยกไป
ช่วยผมด้วยครับ
ขึ้นบนขึ้นบนเร็วเร็วเข้าเพื่อนแย่เพื่อนแย่
ระวังระวังอุ้มให้ดีอุ้มให้ดี จ้าช่วยเพื่อนผมด้วยนะจ้า
ไหวไหมเนี่ย
หมอหมอหมอ
แดดมันร้อนนะเนี่ย
หมอหมอช่วยด้วยหมอ
ครับหมอมาแล้วหมอมาแล้ว
เฮ้ย
มีอะไรครับเนี่ย
เขาให้ไปตามหมอไม่เรียกคิงคองมาไหมอะ
แม่
หมอ
เออ
หมอ
เดี๋ยวเดี๋ยวใครเป็นไรครับใครเป็นไร
เพื่อน
ฮะเพื่อน
เพื่อนเป็นลม
อ๋อไม่เป็นอะไรเป็นเรื่องปกติของกองค่ายทหารเรานี่คุณเป็นญาติใช่ไหมเนี่ย
ช่วยเพื่อนผมด้วยครับหมอ
เพื่อนสนิทเลย
อ่าสบายใจได้หมอมาแล้วอยู่ในมือในความดูแลของมือหมอนะไม่ต้องกลัวนะครับ
แล้วเพื่อนผมจะตายหรือเปล่าอ่ะ
ดู นี่หมอหมอดูแลให้เป็นอย่างดีคุณสบายใจได้ไม่ต้องกังวลนะคุณนะ
ครับ ผมมีเพื่อนคนเดียวนะหมอ
อ่ะคุณ เออ
อย่าให้มันเป็นอะไร
หมอเข้าใจแล้วว่าคุณเป็นห่วงเพื่อนแต่อยู่ในมือหมอแล้วคุณไม่ต้องกลัวนะครับเออคุณครับ
ครับผม หมอ
กูรู้แล้ว เพื่อนมึงเป็นลมไม่ใช่โดนรถชน ตายแล้วคุณครับ
หมอเป็นไรวันนี้ดูลิ้นแข็งนะ
หมอไม่จะเล่นนานแล้วสิ ไม่รู้ว่าจะลืมอะไรออกมาบ้างเนี่ยฮะเดี๋ยวก่อนละกันนะก่อนอื่นแล้วหมอต้อง วัดความดันซะหน่อย
เฮ้ยมี
นะครับ
ไม่ขาดแต่มีเพิ่ม
วันนี้นะครับ
ว้าว
มีวัดความดัน
เอาละครับเดี๋ยวหมอจะขอวัดความดันนิดนึง
ขอบคุณ เออหมอหมอ
หมอ
เขาคล้องตรงไหนนะครับ
นี่ แขนเขาอยู่นี่นี่
อ๋อคล้องที่แขนตาย หมอไปเห็นอะไรเขาแล้วนะ
หมอตับแรกก็เริ่มจังไรแล้วนะหมอ
เออเออเออเดี๋ยวหมอขอวัดความ
หมอ
หมอนี่มีฝีมือนะเนี่ย
ดันสักหน่อย
เขาชอบวัดความดันเขามีสายรัดอยู่ตลอด
โอ้ โอ้ตึงเป๊ะเลยนะครับเนี่ย โอเคครับนะเดี๋ยวหมอเขาฟังเสียงชีพจรสักนิดหนึ่งนะครับ
หมอเช็คสิครับ มันไม่สมจริงหมอก็จิ้มไปเลย
อุ้ย ว่า มือหมอโดนเขาละ
เอามันก็ต้องโดนอยู่แล้วหมอตรวจอ่ะ
โดนได้ไงเล่า
ไม่เรา
เดี๋ยวเขาก็ตื่นหรอก
หมอหมอคนลุกจริงจังเลยนะ
หมอ
หมอคนลุกทำไม
ปกติ ไม่ปกติหมออาศัยมองอย่างเดียว
โอ้โห คุณครับ
ครับ
เพื่อนคุณเนี่ยปลอดภัยนะ
รู้ได้ไง
เออ
โอ้ใจแข็งปักเลยนะครับเนี่ย
มันเป็นคนใจเด็ดไง
เอาเป็นว่าผ่านพ้นวิกฤตขีดอันตรายไปหมอสรุปได้เลยว่า
ไม่เป็นลมได้ไง
ครับ
เขาเรียกว่าลมแดด
ลมแดด
อ๋อ
เออทีนี้
ลมเฉยๆมีวิธีการรักษายังไงหมอ
วิธีการรักษามันก็มีอยู่ว่ามันต้องผ่าให้ปอด
เฮ้ผายปอดเขาใช้กับคนจมน้ำ
เอ๊ะอย่าเถียงหมอสิหมอรู้หมอเรียนมานะ
อ่าผายก็ผายมันจะได้ฟื้นหมอ
เดี๋ยวหมอจะขอผายปอดแล้วกัน
ครับหมอหมอ
ได้ครับ
ฟังหมอดู
รีบช่วยหน่อยครับหมอ
เอาไม่ต้องกลัวนะครับคุณ
ไอ้นุ่น
คุณครับ
ครับ
อ่า
อ่ะ
หลับสนิทไหมครับเนี่ย
ไม่รู้เรื่องเลย
อ่ะโอเคถือว่าคนไข้ยินยอมแล้วกันนะ <laughs> จะมาฟ้องหมอที่หลังไม่ได้นะครับ
ครับผม
งั้นขออนุญาตผายปอดนะคุณนะ
เชิญเลยครับ หมอ อะไรเนี่ย
หมอกำลังนึกภาพนั้นเลย
ภาพไหนเนี่ย
ภาพที่คนไข้ฟื้นน่ะสิ
คนไฟฟื้น
คนไฟ
คนไข้ฟื้น
เฮ้ยฟื้นแล้วฟื้น
เดี๋ยวก่อนครับ
คนไฟอย่าเพิ่งฟื้น
คุณยังลุกไม่ได้นะมันต้องหนึ่งถึงสองครั้งขึ้นไปนะคุณนะ
เออ เอ้ย
ไอ้จิ๊บพอด ยังไม่ก็ตื่นหรอก คุณคุณครับ คุณ
หมอมือหนักอย่างนี้
ไม่ฟื้นถ้าอย่างนั้นอีกสักปืนนะครับ
เออ
เออ
ฟื้นแล้ว
ฟื้นแล้วโอ้โห
โอ้ย
แหมตูดแดงปักเลยเนี่ย
ไม่ตบมันทำไมเราตูด
คุณเป็นไงบ้างครับ
ครับหมอ
เป็นยังไงอาการเป็นไงครับ
คันตูดนะ
อ่ะงั้นหมอดูพยาธิให้นะ
หมอนี่เก่งเลยครับเนี่ย
หมอเก่งหลายอย่างเลยละเป็นอันว่าหายแล้วกันนะครับ
โอ้โหสุดยอด ครับ
เออหายแล้ว
อ่าหายแล้ว
เออ
ขอบคุณครับ